ยกอกอึบ ครับผมร้อยโทหนึ่งร้อยยี่สิบสองนายครับ
การปฏิบัติงานต่อไปครับ กำลังพลที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุบัติเหตุจำนวนหกนาย
ขอบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่ง ขอบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสอง แล้วบันทึก ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสอง สามครับ
ในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน ที่ ประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ ผมว่ามันมันเป็นการกระทำที่ที่ยิ่งใหญ่ เป็นการกระทำที่บ่งบอกถึง ถึงภาระและความรับผิดชอบที่ดีงาม ของพวกเราทุกคน นะพวกเราได้แสดงออกในสิ่งที่ดีงามเพราะนั้นผู้จัดการก็ต้องขอขอบคุณ กำลังพลทั้งหก คน ให้รวมถึงผู้บัญชา ทุกระดับชั้น ที่ช่วยกันสร้างและก็ปลูกฝัง สิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในจิตและวิญญาณของพวกเราทุกคน ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ ทำคุณงามความดีต่อไป นะสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องผู้จัดการเห็น ทุกคนเห็นเขาคิดไม่ต่างผู้จัดการ ก็ขอให้ทำต่อไป โดยเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน้าบ้านเรา หน้าค่ายเราก็ขอให้พวกเราทุกคน นะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่อย่านิ่งดูดาย นะครับ ขอให้ลงไปดูลงไปดูลงไปช่วย ลงไปให้กำลังใจ นะครับเพราะนั้นจิตวิญญาณเหล่านี้ก็ขอให้อยู่ในจิตสำนึก ของพวกเราทุกคน ทุกเวลาทุกสถานที่ ขอให้ทำต่อไปเรื่อยๆเพราะนั้นก็ขอบใจ นะ ทั้ง พยาบาลแล้วก็เจ้าที่สห นะรวมถึง เ เจ้าที่ของอดิเทพใช่ไหม ที่เป็นลูกชายของพี่ปีชานะครับผู้ดูแลพระตำหนัก นะก็ ไม่ผิดหวังในส่วนของผู้ชา ที่อยู่ตรงนี้ นะครับก็ ขอขอบใจ นะทั้งหกท่าน อ่ะ ขออันไหนอ่ะตอบไป
อ่า ข้างหน้าข้างหน้า
ไปทำไม
เรื่องงบประมาณพรุ่งนี้ประชุม
อ๋อ เอาให้ดีนะเอาให้ดีให้เรียบร้อยนั่นแหละคัดคนดีๆเหมือนเด็กอดิเทพเนี่ยเข้ามานะมันก็จะได้ช่วยช่วยเราไงไม่ใช่มาเป็นภาระ เดี๋ยวมานะเทพทำต่อไป นะ ทำบุญ ลบล้าง นะเดี๋ยวมากอย่าเรีย
ค่ะ